กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวเป็ดสั่งมา10 ถุง น้ำก๋วยเตี๋ยวร้อนๆเลย เขาบอกขายดีมาก คนเต็มร้านเลย ต่างประเทศมากินเพราะว่าวันอาทิตย์ก็บอก คนกินเยอะ แล้วคนมาช้อปปิ้งไง เขาขายดีมากก๋วยเตี๋ยวเป็ดวันนี้ดัง เนี่ย ทีนี้น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยแบบว่าเขาไม่ใส่ซีอิ๊วเยอะ เมื่อก่อนกินมันจะมีแต่ซีอิ๊วไง สั่งมา10 ถุงถ้าวันก่อนสั่งมา10 ถุงอ่ะก็ให้ช่างแต่งหน้าไป6ช่างแต่งหน้าบอกอร่อยมากเลยครับแม่ผม แต่งหน้าแบบวันหนึ่งเป็น10 เจ้าอ่ะ10 ที่ มันแต่งให้แม่ แล้วมันแต่งสวยไงคนที่จ้างแต่งมันก็ติดใจ แต่งให้แม่ตั้งแต่อายุ19อ่ะ จนเดี๋ยวนี้อายุ24มัน inbox มามันบอกอาจารย์ครับมาเรียกฉันว่าอาจารย์นะ อาจารย์ครับผมขออนุญาต แต่งหน้าให้อาจารย์ได้ไหมครับ มาได้ให้มาเลย มาวันเดียวแล้วผ่านเลย แล้วเขาก็เอารูปที่แต่งฉันน่ะถ่ายรูปแล้วก็ไปลงอินสตาแกรม ทำให้คนเนี่ย ไปจ้างเขาแต่งเยอะแยะเลย เข้าใจหรือเปล่า เขาถ่ายรูปฉันแล้วไปลงอินสตาแกรม อีบอยทีวีพูล่าสุดที่แต่งให้ฉันไม่สวย มันมากับอีปูนิ่ม แล้วอีปูนิ่มถามมันบอกว่า จะถ่ายคลิป ฉันถามมันบอกจะทำคลิปไปลง TikTok มัน เบะปากใส่ฉัน อีดอกทอง เจ้านี้เขาลวกกับหมี่อร่อย เขาจะให้ผักมา ให้ผักมา งวดนี้ไม่ได้ให้ไอ้นั่น ไม่ได้ให้ หนังเป็ด เขาบอกเขาขายดีมากคนเต็มร้านเลย ไอ้บอยทีวีพู เพื่อนมันไงปูนิ่มทักชักมากับมันทำผมอ่ะ มันขอถ่ายคลิปเพื่อจะไปลง TikTok แล้วแม่ถามบอยทีวีปูบอกเอาไหมหมด มันเบะปากใส่ฉัน น้ำผึ้ง มันเบะใส่คืนทำไมอ่ะเราจ้างมันมาแต่งหน้า มันยกแขนไม่ขึ้นฉันยังให้สเปรย์สนั่นไปเขาไป2 ขวด1,000ให้สบู่มันไปแบ่งกัน2 คน12 ก้อน14 ก้อน เป็นของขวัญปีใหม่ไปเบะใส่ทำไมไม่มีประโยชน์ ช่างแต่งหน้าของฉันก็แต่งหน้าสวย ถุงละ60นี่4 ถุงก็240 6 4 24แต่น่องเป็ดเขาใหญ่ใหญ่มากเลยแล้วก็ลวกบะหมี่อร่อย บะหมี่เขาอะกรอบอร่อยมาก เนี่ยคุณผู้ชมดูน่องเป็ดอันใหญ่ขนาดเนี้ย น่องเป็ดเขาใหญ่มาก พอฉันไปซื้อแถวนี้นะ หน้าบ้านฉันทางไปแฟดแสงการน่ะมีพวกแม่ค้าขายไอ้พวกนี้บ้าบ้าบอๆซีซัวสกปรก ไม่มาตรฐานและแพงด้วย ออกข่าวช่องอะไรอ่ะ เนี่ย PK เขาบอกเมื่อเช้าแม่ลีน่าออกข่าวด้วยค่ะน่ารักมากโบแดง ช่องอะไร กินเยอะหิวข้าวไง เมื่อเช้า PKARAD อ่านว่าอะไรวะประกาศ ช่อง7เหรอ ช่อง7เหรอ เราว่าไงอ่ะส่งลิงก์มาให้ดูหน่อยเดี๋ยวอยากเห็น เราเรื่องคริสต์มาสใช่ไหม เขาบอกเมื่อเช้าออกข่าวโบแดงลีน่าจัง ช่อง7เอาช่องอมรินทร์เนี่ยประกาศกระบะช่องอมรินทร์ อมรินทร์เขารักแม่ อ้อมสิงหาบอก7ช่อง7เหรออ้อมสิงหาส่งลิงก์มาให้ดูหน่อย มินนี่บอกว่าแม่คะมีคนเอาคลิปแม่ไปลง TikTok คนดูเอาส่งคลิปมาให้หน่อย ส่งมาให้หน่อย ไลน์ฉัน@lina.gang ดูน่องเป็ดอ่ะ อันใหญ่มาก เดี๋ยวจะแบ่งให้ตากล้องไปกิน ตากล้องบอกว่ากินข้าวเช้าแล้วแต่ยังไม่ได้ คดีแตงโมก็ อัยการดาวเขาบอกเขาทำให้เต็มที่เลย แม่แตงโมก็บอกว่าให้ 30,000 ไม่พอจะเอา 50,000 ทางโน้นเขาไม่ยอมเขาบอก คุยกันในศาลเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมแม่แตงโม กิน4 ถุง กินแต่เส้นเส้นมันอร่อยนี่ไง ยังมีน่องเป็ดเหลืออยู่มีน้ำเหลืออยู่เหลือน่องเป็ดอยู่2 อัน น่องเป็ดเขาใหญ่ไง นี่ไงถุงอยู่นี่เดี๋ยวจะเรียกตะกล้องมาเอาไปกิน มาเอาเป็ดไปกินปลามาเอาเป็ดไปกินร้อนๆ มันไอแต่ก็ ต้องเอาน้ำส้มเนี่ยให้มันนะ ถุงหนึ่งไปกินเนี่ย มันจะช่วยได้มันไอ จะแบ่งให้มันไปกิน ไม่เก็บไว้ ให้ตากล้องไปกิน3 ถุง นี่ เพราะว่ามันอยู่ทั้งคืนนี้เลยอ่ะ มันอยู่ทั้งคืนนี้เที่ยงคืนอ่ะ ให้มัน4 ถุง มันขายถึงเที่ยงคืนอ่ะตากล้องขายคนเดียวด้วย เขาได้เก็บไว้กินทั้งคืนนี้เลย เนี่ย แล้วก็น้ำส้มไปกินจะช่วยแก้ไอได้
อันนี้ตัวอย่างเก็บไว้เพราะว่าหายากมาก160 บาทซื้อแล้ว
ใส่รวมกันเลยลูกรักเดี๋ยวมันหาไม่เจอ
เพราะว่าเราจะใส่เป็นนี้ไม่ได้มันฝ่อและอันนี้70
อ่ะ
บาทซื้อมาใหม่เลย
อ๋อนี่เรายังไม่ได้ใส่ลงไปเหรอ
ใส่แล้วแต่อันนี้ไม่ต้องใส่ถ้าใส่แล้วมันหมดเลยมันฝ่อ
อันนี้ตังทอนอันนี้เอามาให้แม่ไม่เก็บไว้เลยลูกรัก
เก็บไว้คู่กันเดี๋ยวหายเราจะได้ไม่ต้องไปจ้างร้านเขาไง
นี่2 ถุงเลยลูกรัก2 ถุงนี่ไง สีน้ำตาล น้ำส้มเอาไปกินเลยถ้ามันยังไม่ละลายเราก็แช่น้ำร้อนมันจะละลายจะได้แก้ไอ เอาเครื่องปรุงมาไหมเครื่องปรุงเนี่ย เครื่องปรุงยังไม่ได้ใส่ให้เลย เอาน้ำส้มคั้นให้ตากล้องไปกินถุงหนึ่ง คือว่าวันนั้นน่ะแม่ซื้อมา ซื้อไป30 โลแล้วนั้นเนี่ย แล้วเราก็มาคั้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ให้ลูกน้องคั้นให้ ส้มล้วนๆเลยนะแล้วก็ วันนั้นให้ตากล้องกินไปถุงหนึ่งนี่ให้ถุงหนึ่ง อาทิตย์ที่แล้วเพราะว่า มันไอ แม่ให้มันเฝ้าขายของถึงเที่ยงคืนเลย ให้ขายตั้งแต่10 โมงถึงเที่ยงคืน10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนมันก็ยอม ข้าวมันไก่ยังไม่หมดแต่ว่าแช่ตู้เย็นอยู่ขี้เกียจ อุ่นกับข้าวขึ้นลงมันเหนื่อยไงแม่ก็เลย แบบว่าสั่งบะหมี่เป็ดมากินเลยเพื่อที่จะได้ให้ตากล้องด้วยไง เมื่อกี้ให้มันไป4 ถุงมันก็ กินถึงคืนเนี่ยเที่ยงคืนแล้วก็ มันก็สามารถเอากลับบ้านไปกินได้ไง เพราะว่ามันอยู่เที่ยงคืนแล้วก็มันก็แถวนี้มันก็ไม่ค่อยอร่อยอ่ะเจ้านี้อร่อยมันกินได้ วันนี้ปากน้ำน้ำท่วม เอามาดูลอตเตอรี่ฉันจะอธิบายให้ฟังนะ ฉันซื้อลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่ามันใกล้วันหวยออกแล้วเนี่ยวันนี้25แล้วใช่ไหมหวยก็จะออกหวยงวดเนี่ยหายากมาก หวยหายากมาก อ่ะให้ดูเลยเช้าฉันเพิ่งซื้อนะเนี่ย40ก็คือว่าเรือที่จมมาเรือหลวงอ่ะตอนนี้เขาพบแล้วจมอยู่ในน้ำอ่ะ40 เมตรฉันก็เลยซื้อ40แต่ว่าเลขหน้านี่ก็คือเรือลำนั้นไง442แต่มันไม่มีก็เลย42แล้วก็ นี่ไงอันนี้ก็42แล้วก็กลับกัน04แล้วอันนี้ก็ซื้อ04เลขชุด2ใบ2ใบแล้วก็แบบเลขหน้า59ฉันยังไม่ได้ ฮัลโหล ค่ะ ค่ะค่ะ10 กว่าโลก็ได้ลูกเอามาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเคอรี่อ่ะยิ่งใกล้ปีใหม่ลูกน้องมันหยุดหมดเราจะไม่ได้ของมันจะเลยปีใหม่ไปโน่นน่ะลูก เพราะว่าก้านเราไม่ได้ใช้ลูกเราไม่ให้เขาสูบเราใส่ขวดโหลโชว์ลูกไม่เป็นไรเอาก้านออกเลยจ้ะลูกรัก จ้ะจ้ะจ้ะ ไม่เอาก้านเลยลูกเพราะแม่ไม่ได้ใช้มันมาบดกับเครื่องแม่พัง เครื่องพังไปเครื่องแล้วเครื่องบดอ่ะลูกรักโอเคไหม นี่ แล้วนี่ก็22คริสตศักราชไง2022ไงแล้วเลขหน้าพระอายุพระองค์พา44ซื้อไม่ได้ก็เลยเอาเลขหน้า43นี่แหละเดี๋ยวนี้ต้องดูเลขหน้าด้วยไง อันนี้ก็23คริสตศักราช23ปีหน้า อันนี้คริสตศักราช22ส่งท้ายปีไง อันนี้231นี่มันเป็น มีข้างหน้า42ไงเรือลำนั้นไงเรือที่เรือหลวงที่จมอ่ะ42ไงนี่ก็มี42เห็นไหม042 66ก็พศปีหน้าไง2566ไง2566ไง อันนี้เป็นพศคริสตศักราชคศเกิดพระองค์พาคศเกิดพระองค์พา978 1978อ่ะ18 18นี่ก็เป็นเรือหลวงที่ล่มวันนั้น18ไง712นี่เป็นวันเกิดพระองค์พานะเกิดวันที่7เดือน12ธันวา95นี่มาจากที่ว่าฉันน่ะ ไปยิงปืนที่กระทรวงกลาโหมที่งานกาชาดแล้วฉันได้95คะแนน100ได้95ไงฉันก็เลยซื้ออันนี้แล้วก็ข้างหน้านี่เป็นทะเบียนรถฉันไงทะเบียนรถฉัน5911ไง ทะเบียนรถฉันน่ะ และ35นี่ก็เป็นอายุของเรือหลวงที่จมลงไปไงใช้มาแล้ว35ปีไง นี่43พระองค์พา95ก็นั่นแหละที่ฉันบอกแหละ ทะเบียนรถฉันด้วย5911 5911ทะเบียนรถฉัน92 92 92นี่ก็มาจากที่ว่าเรือล่มแล้วมีคนตาย29ศพไง คนตาย29ศพไง แล้วกลับกันคือ92ไง อันนี้ก็เป็นอายุ วันเกิดพระองค์พานะ เกิดเดือนธันวาวันที่7ไงกลับกันไง แล้วข้างหน้าเลข22ก็คือคริสตศักราช2022ไงสิ้นปีนี้ไง 19 19ก็เป็นเลขมงคลไง19ที่ว่า เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรน่ะเกิดวันที่19ตายก็วันที่19 92ก็คือกลับกันกับที่ว่าตาย29ศพไง92แม่ซื้อเนี่ย43 43นี่ก็คืออายุพระองค์พา44ลดไปแต้มหนึ่ง43ไง อันนี้มาจากบิงโกบิงโกเนี่ยมันจะที่ฉันเล่นในกองทัพอากาศที่งานกาชาดไงแล้วฉันได้แหวนทองคำมาไง มันเป็นหมาได้เลข5แล้วก็บิงโกเนี่ยมันจะเป็นตัว B B ก็คือ8ใช่ไหมเลข B มันก็คือเลข8นั่นแหละตัว B ก็คือเลข8นั่นแหละ ฉันก็เลยซื้อ850ไง95นี่ก็คือที่ฉันยิงปืนได้ไง95เนี่ย ยิงปืนที่กระทรวงกลาโหมอ่ะได้95คะแนนไงอันนี้ของบิงโกนะเพราะ05มันออกไปแล้วไงฉันก็เลยซื้อ850ไง ให้ดูเนี่ย นี่ วันนี้จะซื้อไปแค่นี้ เพราะว่า จะซื้อ44อายุพระองค์พาไม่มีจะซื้อพศเกิดพระองค์พา521ก็ไม่มีมันหมดจะซื้อ19ก็หมด จะซื้อ908ก็หมด แล้วก็จะซื้อทะเบียนรถของตั๊กอ่ะซื้อไม่ได้ รถของตั๊กกรกนกอ่ะ40 ล้านนะเป็นคนเดียวที่มีในโลกนี้ผลิตมา40 คันตั๊กได้มาคัน40 ล้านสวยมาก รถสปอร์ตไง ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร ทะเบียนรถเขาอะ559 53ตัวละ9ป้ายแดงอยู่ แต่ฉันซื้อไม่ได้ไง ฉันส่งไลน์ไปซื้อกับหงทองทุกวันเลยซื้อไม่ได้ เอามาดูรถตั๊กเนี่ยนี่ พวกแก ถ้าซื้อได้ก็รีบไปซื้อเลยเนี่ยทะเบียนสวยมากเลย559คันนี้40 ล้านนะสีสวยมากเลย ตั๊ก กรกนกสุวรรณบุตรเจ้าหญิง วงการอาหารเสริมหมื่นล้าน เจ้าหญิงแห่งวงการอาหารเสริมหมื่นล้านเจ้าหญิง เนี่ยไปซื้อนี่เลยเนี่ย เลขเด็ดเลขเด็ดแต่แม่ซื้อไม่ได้ไง เขาบอกแม่ตายยังไม่ถึง29ก็เขายังหาศพไม่เจอ หายไป29ศพหาไม่เจอไง ถ้าหายังไม่เจอ อีสิริวัล อย่ามาเรียกป้าไอสัตว์พ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอคุยเย็ดแม่มารยาททางสังคมไม่มีไอสัตว์เรียกกูว่าแม่หรือไม่ก็เรียกอาจารย์ไอสัตว์ เฮียใส่หัวไปเลยไม่ต้อนรับคนเร็วๆอย่างมึงอ่ะบล็อกเลยไอสัตว์ มันเรียกป้าไอ้สัตว์พ่อมึงตาย บล็อกไปเรียบร้อยละเกียบมากมันไม่ให้เกียรติเราไง มันมากวนตีนไง มาดูหงทอง เปิดเลขนำโชคคริสต์มาส22ปีนี้ฉันยังไม่ได้ซื้อ22เลยนะงวดที่แล้วซื้อแล้วไงซื้อเลขชุดแล้วมันไม่ออก5225วันคริสต์มาสไงแล้วก็022022คุณวีอันนี้ไปบวชอีกแล้ว <laughs> นี่ คุณวีไปบวช นี่พวกแกก็มาซื้อหงทองนี่แหละแล้วพวกแกก็อยากได้ เลขอะไรเขามีไอ้กดปุ่มอ่ะแอปเขาอ่ะมีปุ่มสุ่มไง ก็ผู้หญิงที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดที่แล้ว12ล้านเนี่ยคุณวีไปปฏิบัติธรรมอีกแล้วดูดิเนี่ยดูดิ อายุ28เองชอบปฏิบัติธรรม ชอบปฏิบัติธรรม นี่คุณวีไปแจ้งความ นี่ไปแจ้งความพวกเพจมิจฉาชีพ ไปแจ้งความเพจมิจฉาชีพไง งวดนี้แม่ซื้อน้อยอ่ะเพราะว่าจะซื้อเบอร์ตั้งเยอะมันไม่มีไง วันที่ก็เปิดขายวันแรกแม่ก็ไม่ว่าง แม่ไปถ่ายภาพยนตร์ไงที่ปักธงชัยเขื่อนลำพะเพิงไง พลทหารวรพงษ์บุญละคร ยืนยันว่าเสียชีวิต เนี่ยยืนยันว่าเสียชีวิตเนี่ย เลขเงินขวัญถุงก็ ฉันให้ วันนั้นที่ฉันไป ไป งานเพชร in the Wonderland ไงจะก็ไปดูย้อนหลังไงแต่ฉันลบคลิปไปแล้วเพราะมันมีเพลงกลัวจะมีลิขสิทธิ์เพลงแล้วก็กลัวเรื่องสัตว์ เพราะว่า Facebook กับ TikTok อ่ะถ้ามีรูปสัตว์อะไรมันชอบบล็อกไง แกก็ไปดูย้อนหลังใน TikTok ของช่องนั้นเนี่ย ช่องอะไรอ่ะไทยนิวอ่ะ เขามีลงอ่ะดูว่าฉันน่ะให้เงินนักร้องไปเท่าไหร่ มีให้หางเครื่องไปรู้สึกจะ700บ้างแล้วก็ให้นักร้องคนนั้นเขาบอกว่าได้พวงมาลัยที 2-3 ล้านเลยนะ ที่ฉันเข้าไปเต้นน่ะถ้าพวกแกดูฉันน่ะ นั่นน่ะนั่นแหละเงินขวัญถุง ไม่ได้ให้ใครแล้วเพราะไม่มีช่างแต่งหน้าไม่ได้ไปไหนแล้ว ฉันไม่ได้ไปไหนไม่มีช่างแต่งหน้าช่างแต่งหน้าจะกลับวันที่4นี่ไง คุณเพชรพันปีให้มาแล้วเนี่ย805ออกไปแล้วไง นี่ไงเลขท้ายเห็นไหมคุณผู้ชม24ไปซื้อเลย นี่ไง024ซื้อเลยมีใครซื้อหรือยัง นี่ไงนี่คุณเพชรพันปีเขาโพสต์ เนี่ยเห็นไหม ซื้ออันนี้ก็ได้เนี่ย อันนี้คุณเพชรพันปี24ไงตรงข้ามกับ42เรือที่ล่มอ่ะ ไปซื้อเลย